สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกๆท่านนะคะ วันนี้นะคะเรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในเช้านะคะ วันศุกร์ที่สดใสฝนตกนะคะ 20 พฤษภาคม 2565 นะคะ เรากลับมาพบกับข่าวของแมนยูในเช้าวันนี้กันนะคะ เรามาดูหัวข้อข่าวแรกกันเลยนะคะ เอริก เทนฮากนะคะ ถ่ายภาพในลอนดอนนะคะหลังจากพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างลับๆนะคะ เพื่อที่จะเริ่มงานอย่างเป็นทางการนะคะ เทนฮากนะคะ นายใหญ่คนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ ถูกพบที่ลอนดอนแล้วในขณะที่เขาเริ่มที่จะเตรียมตัวรับหน้าที่คุมทีมปีศาจแดงในฤดูกาลหน้านะคะ เทนฮากนะคะ ลงจอดในเมืองหลวงเมื่อวันพุธที่ผ่านมานะคะ บินมาจากอัมสเตอร์ดัมนะคะ ด้วยเครื่องบินส่วนตัวนะคะ เทนฮากนะคะ ถูกพาไปที่สำนักงาน ไมไฟนะคะ ของยูไนเต็ดนะคะ ทันทีเพื่อพบกับเจ้าหน้าที่ระดับสูงของสโมสรนะคะ และเริ่มวางแผนที่จะฟื้นฟูยูไนเต็ดให้กลับคืนสู่ความรุ่งโรจน์เหมือนในอดีตนะคะ หน้าผู้บริหารริชาร์ด ออร์โนนะคะ และผู้อำนวยการฟุตบอลจอห์น มาธานะคะ ต่างก็เข้าร่วมการอธิบายการมาถึงลอนดอนของเทนฮากนะคะ เสร็จสมบูรณ์ในรูปแบบลับสุดยอดนะคะ โดยอดีตผู้จัดการเอเจกลักลอบเข้ารถที่รออยู่นะคะ แล้วก็และขับไปที่ไมไฟอย่างรวดเร็วนะคะ ก่อนที่สื่อต่างๆจะนึกภาพเจ้านายคนใหม่ของยูไนเต็ดนะคะ แต่ต่อมาก็มีภาพเขาอยู่ในเมืองหลวงหลังจากพูดคุยกันเพื่อให้เขามีความคิดที่ชัดเจนยิ่งขึ้นเกี่ยวกับงานที่เขามีอยู่นะคะ เทนฮากนะคะ ในวัย 52 ปีคาดว่าจะใช้เวลา 2-3 วันข้างหน้าในลอนดอนนะคะ เพื่อที่จะเข้าร่วมการประชุมหลายครั้งนะคะ ก่อนที่จะเดินทางไปที่เซลเฮอร์พาร์คนะคะ เพื่อชมการแข่งขันของยูไนเต็ด เมื่อพวกเขาพบกับคริสตัลพาเลซสำหรับเกมสุดท้ายของฤดูกาล คิดว่าเทนฮากมีความกระตือรือร้นในการดูยูไนเต็ดเล่นในเนื้อหนังก่อนที่เขาจะรับสายบังเหียน เพื่อที่เขาจะได้เข้าใจได้ดีว่าต้องปรับปรุงอะไร และผู้เล่นคนใดที่เขาสามารถจะพึ่งได้ แม้ว่าเขาจะอยู่ที่นั่นดู แต่เทนฮากไม่คิดว่าจะเข้าไปในห้องแต่งตัว และพบปะผู้เล่นคนใดคนหนึ่งก่อนที่จะเริ่มการแข่งขัน การแนะนำตัวจะถูกบันทึกไว้จนกระทั่งหลังจากเป่านกหวีดเต็มเวลา ก่อนที่ทีมเล่นทั้งหมดจะบินไปยังทิศทางที่ต่างกันสำหรับวันหยุดฤดูร้อนของพวกเขา เทนฮากได้เปิดเผยว่าทีมของยูไนเต็ดจำนวนหนึ่งได้ติดต่อเขาผ่านทาง WhatsApp เพื่อแจ้งให้ดัชแมนตื่นเต้นที่จะได้ร่วมงานกับเขา ผู้จัดการทีมคนใหม่ได้ชี้แจงให้ผู้ที่อยู่เหนือเขาอย่างชัดเจนว่าเขาต้องการเสริมความแข็งแกร่งในด้านใดด้านหนึ่งในทีมในช่วงซัมเมอร์คาดว่าจะมีการโจมตีอดีตทีมของเทนฮากเนื่องจากยูไนเต็ดเชื่อมโยงกับเอเจก ดูโอโจเรน ทิมเบอร์ และแอนโทนีฝ่ายซ้ายของชาวบราซิลอย่างไม่ลดละ แฟรงกิ้ง เดยอง อดีตสตาร์อาเจกค้าแข้งกับบาร์เซโลนาในตอนนี้ แต่ก็ถือได้ว่าเป็นการเซ็นสัญญาที่มีศักยภาพในช่วงซัมเมอร์ด้วย ผู้จัดการทีมคนใหม่ได้ทุ่มเทให้กับงานของเขาภายใต้การแต่งตั้งที่โอลด์แทรฟฟอร์ด โดยเทนฮากเสียเวลาอันมีค่าเพียงเล็กน้อยระหว่างสิ้นฤดูกาลของเอเจกและเดินทางมาสู่ลอนดอนเพื่อเริ่มต้นงานในฐานะหัวหน้าของเรดเดวิล ตอนนี้เทนฮากนะคะก็มาอยู่ที่ลอนดอนแล้ว แล้วพร้อมที่จะเริ่มงานนะคะ เรามาดูหัวข้อข่าวกันต่อนะคะ หัวข้อข่าวนี้แมนยูไนเต็ดบอกว่าพร้อมที่จะเสนอเงินให้บาร์เซโลนาสำหรับแฟรงกิ้งเดยองนะคะ หลังจากที่เทนฮากนะคะได้เข้ามานะคะอยู่ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะก็เตรียมพร้อมที่จะมีการพูดคุยกันที่จะเสนอราคา ต่อรองแฟรงกิ้งเดยองอีกครั้งหนึ่งนะคะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้รับคำสั่งให้พบกับราคาที่ขอเงินก้อนโตของบาร์เซโลนาหากพวกเขาจริงจังกับการย้ายตัวแฟรงกิ้งเดยองสตาร์ส เทนฮากนะคะเป็นบุคคลสำคัญนะคะในการแข่งขัน ยุโรปของเอเจกนะคะในปี 2018 นะคะเขานำชัยชนะและชื่อเสียงมานะคะอยู่เหนือเรอัลมาดริดและยูเวนตุสนะคะตอนนี้ทั้งคู่สามารถตั้งราคาสำหรับการรวบรวมเป็นประกายที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะคะ จากรายงานของสำนักข่าวเดอะซันนะคะระบุว่าบาร์เซโลนา ที่ค้าแข้งด้วยเงินสดนะคะกำลังเปิดกว้างนะคะเพื่อที่จะเสนอราคาให้เดยองนะคะ เนื่องจากพวกเขาต้องการสร้างสมดุลให้กับทีม ก่อนนะคะที่จะถูกเรียกค่าตัวในฤดูกาลอย่างเต็มครั้งแรกของซาบี้นะคะอย่างไรก็ตามนะคะป้ายราคา 65 ล้านปอนด์นะคะจะถูกควบคุมด้วยงบประมาณการโอน 100 ล้านปอนด์ของยูไนเต็ดนะคะเนื่องจากการเงินที่ไม่เพียงพอของบาร์ซ่านะคะค่าธรรมเนียมการโอนจึงแทบไม่เหลือยักษ์ใหญ่ในลาลิก้ามีความกระตือรือร้นที่จะชดเชยค่าเสียหายเต็มจำนวนนะคะ 65.3 ล้านปอนด์ที่พวกเขาจ่ายให้กับนักเตะวัย 25 ปีเมื่อ 3 ปีที่แล้วนะคะในรายงานระบุว่าเดจองพอใจ ใน บาร์เซโลนานะคะและไม่ได้มองหาว่าจะย้ายไปที่อื่นนะคะ แต่ก็มีโอกาสที่จะเชื่อมโยงกับเทนฮากนะคะ อดีตผู้จัดการนะคะ จะเป็นโอกาสที่น่าสนใจนะคะ แม้ว่าจะมีจุดยืนที่มั่นคงของโบค่านะคะ แต่ผู้จัดการซาวียืนยันว่าเดจองนะคะ ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของแผนในอนาคตของเขานะคะ แม้ว่าหัวหน้าบาค่าจะยอมรับว่าการตัดสินใจนั้นจะอยู่ในมือของเขา ฉันพูดหลายครั้งแล้วว่าแฟรงกิ้งสำคัญมาก เขาเป็นผู้เล่นคนสำคัญ หัวหน้าบาร์เซโลนาได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวไว้นะคะ หลังจากนั้นก็ยังมีสถานการณ์ทางการเงินของสโมสรด้วย แต่มันจะต้องตัดสินใจ ฉันไม่ได้หมายถึงแฟรงกิ้งโดยทั่วไปแล้ว เรามาดูหัวข้อข่าวกันต่อนะคะ แอนโทนีนะคะ แอนโทนียืนยันว่าเขาจะยืนเคียงข้างอีริกเทนฮากนะคะ ในขณะที่เขาได้แสดงความเห็นของเขาอย่างชัดเจนเกี่ยวกับแมนยูนะคะ แอนโทนีนะคะ แอนโทนีเป็นนักฟุตบอลชาวบราซิลนะคะ ที่เล่นให้ปีกขวากับสโมสรนะคะ เขาอายุ 22 ปีนะคะ แอนโทนีนะคะบอกกับอีริกเทนฮากว่าเขาจะยืนเคียงข้างเขา เสมอเนื่องจากฝ่ายซ้ายสามารถเข้าร่วมกับโอลด์แทรฟฟอร์ดอดีตผู้จัดการของเขานะคะ ผู้จัดการทีมคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ มีความกระตือรือร้นที่จะกลับมาร่วมทีมกับนักเตะในวัย 22 ปีรายนี้นะคะ มีความสนใจในตัวของแอนโทนีนะคะ ซึ่งเป็นนักเตะดาวเด่นของอาเจก มีรายงานว่าปีศาจแดงนะคะ ได้ใช้แนวทางที่เป็นรูปแบบในช่วงไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา และต้องเผชิญกับปัญหาการแข่งขันจากลิเวอร์พูลและนิวคาสเซิลนะคะ สโมสรแอนฟิลด์ได้ติดต่อฝ่ายดัตช์พร้อมกับเตรียมความพร้อมของแอนโทนี แต่ ยูไนเต็ดอยู่ในตำแหน่งที่มีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกับเขามากกว่านั่นก็คือเทนฮากนะคะแอนโทนีได้ชี้แจงอย่างชัดเจนว่าเขายินดีที่จะติดตามอดีตผู้จัดการของเขาไปที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะคะ ในขณะที่เขาโพสต์ข้อความวิดีโอถึงเทนฮากหลังจากออกจากเอเจกไปแล้ว เขาได้กล่าวว่าฉันต้องการขอให้คุณโชคดีและสโมสรใหม่ของคุณ ฉันยังต้องการการขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณสอนฉัน ฉันขอบคุณสำหรับโอกาสทั้งหมดและการเรียนรู้ทุกวัน รู้ว่าฉันจะยืนเคียงข้างคุณเสมอถ้าคุณต้องการ นี่คือคำพูดของแอนโทนีนะคะที่กล่าวถึงเทนฮากนะคะ เทนฮากนะคะยอมรับว่าการจากไปของแอนโทนีในช่วงซัมเมอร์นี้จะทำให้เอเจกได้รับผลกระทบอย่างมาก เนื่องจากไม่มีใครที่จะแทนที่ในตำแหน่งเขาได้นะคะ ถ้าแอนโทนีไปมันก็จะเป็นการสูญเสียสำหรับเอเจก เทนฮากได้กล่าวไว้นะคะกับเดอะเทเลกราฟนะคะ คุณไม่มีใครในทีมปัจจุบันที่จะสามารถดำรงตำแหน่งแทนเขาได้ เขาเป็น top class นะคะ เมื่อพูดถึงผลกระทบของแอนโทนีต่อทีมอาเจกเมื่อต้นเดือนนี้ เทนฮากนะคะก็ได้ชมเชยกองหน้าที่น่าตื่นเต้น เขากล่าวเสริมว่าถ้าไม่มีแอนโทนีทางด้านขวาทั้งหมดก็จะ ไม่ลื่นไหล ไดนามิกก็จะน้อยลง ทำให้ทีมยากขึ้น จากนั้นพื้นที่ก็จะเหลือเล็กลงมาก แอนโทนีควรที่จะเข้าร่วมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือลิเวอร์พูลเราก็ต้องคอยติดตามกันต่อนะคะ อดีตผู้เล่นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเดรี่บาย ไม่ได้ตัดทอนความเป็นไปได้ของแอนโทนีนะคะออกจากเอเจกในฤดูร้อนนี้ แต่คาดเดาว่ายูไนเต็ดจะต้องมาที่โต๊ะด้วยข้อเสนอที่แข็งแกร่ง เพื่อที่จะล่อใจฝ่ายดัชในการขายทรัพย์สินอันมีค่าของเขานะคะ เขาได้กล่าวว่ามีผู้เล่นไม่กี่คนที่กำลังย้ายออกไปแบบไร้ค่าตัวนะคะ ดังนั้นผมไม่คิดว่าอาเจกจะปล่อยตัวผู้เล่นไปง่ายๆ คุณต้องมีทีมในปีหน้าที่จะลงแข่งขันในแชมเปี้ยนลีกและเพื่อตำแหน่งแชมป์ ถ้าราคาหลักจ่ายให้กับฮารานหรือแอนโทนีแล้วเอเจกจะยอมรับ แต่ฉันไม่คิดว่าเอเจกจะต้องการขายผู้เล่นจำนวนมาก ฉันหวังว่าพวกเขาส่วนใหญ่จะอยู่ต่อ เรามาดูหัวข้อข่าวกันต่อนะคะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยกเลิกการรับมอบพิธีรางวัลส่งท้ายฤดูกาลหลังจากได้รับคำร้องจากนักเตะนะคะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะตัดสินใจจะไม่จัดพิธีมอบรางวัลปิดฤดูกาลหลังนักเตะรู้สึกอับอายเนื่องจากเป็นฤดูกาลที่แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของปีศาจแดงในพรีเมียร์ลีกนะคะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยกเลิกพิธีมอบรางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของสโมสรหลังมีฤดูกาลที่แย่ที่สุดในพรีเมียร์ลีกยูไนเต็ดได้จัดงานส่งท้ายฤดูกาลสุดอลังการมานานกว่าทศวรรษเพื่อเป็นเกียรติและยกย่องผู้เล่นที่โดดเด่นของสโมสรทั้งในระดับทีมชุดใหญ่และเยาวชนงานกาล่าดินเนอร์ซึ่งจัดขึ้นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเสมอมักจะมีกำหนดปักสุดท้ายของฤดูกาลแต่ปีนี้ไม่ได้ไปต่อ เป็นที่เข้าใจกันว่าผู้เล่นของยูไนเต็ดรู้สึกอับอายเกินกว่าที่จะจัดงานซึ่งออกอากาศโดย MUTV ซึ่งเป็นสถานีโทรทัศน์ของสโมสรหลังจากการรณรงค์ที่น่าหดหู่มีการกล่าวว่าผู้เล่นรู้สึกอึดอัดกับการแสดงละครซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมหัวหน้าสโมสรจึงตัดสินใจที่จะไม่ดำเนินการต่อแม้ว่าจะเว้นช่วง 2 ปีเนื่องจากโควิดก็ตาม แคมเปญพรีเมียร์ลีกที่น่าเศร้าของแมนยูไนเต็ดทำให้พวกเขาพลาดการจบอันดับที่ 4 และคุณสมบัติของแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้า ในขณะที่คู่แข่งอย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้และลิเวอร์พูลต่างแย่งชิงตำแหน่งกัน แต่ยูไนเต็ดอยู่อันดับที่ 6 จะโพสต์คะแนนรวมต่ำสุดของพวกเขาในยุคพรีเมียร์ลีกเมื่อสิ้นฤดูกาลในวันอาทิตย์ ฤดูกาลแห่งความวุ่นวายทำให้โอเล กัวนาโซชาถูกไล่ออกในเดือนพฤศจิกายน และถูกแทนที่ด้วยราฟ รังนิกเป็นการชั่วคราว แม้ว่าเวทมนต์ของเขาจะพิสูจน์ให้เห็นถึงหายนะก็ตาม ทั้งหมดนี้จะมีขึ้นโดยมีฉากหลังของความเกลียดชังที่เดือดดาลจากแฟนๆยูไนเต็ดที่โกรธแค้น ซึ่งได้ประท้วงหลายต่อหลายครั้งต่อเจ้าของสโมสรอเมริกันที่ชื่อกาเซอร์ โดยปกติแล้วงานนี้จะเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในปฏิทินของยูไนเต็ด และมีผู้เข้าร่วมที่มีชื่อเสียงมากที่สุดของสโมสร ซึ่งรวมถึงอดีตกุนซือในตำนานอย่างเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสัน บรูโน่ เฟอร์นันเดส คว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของเซอร์แม็ก บัสบี้ในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา ขณะที่ลุค ชอว์ได้รับการเสนอชื่อให้เป็นนักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีของยูไนเต็ดเมื่อฤดูกาลที่แล้ว ยูไนเต็ดยังคงทำการสำรวจความรู้สึก ยูไนเต็ดกำลังสำรวจความคิดเห็นของแฟนๆของพวกเขาเพื่อที่จะให้โหวตว่านักเตะยอดเยี่ยมแห่งปีคือใคร และได้ดำเนินการเกี่ยวกับแผนที่จะมอบรางวัลให้กับผู้ชนะคนต่อไป ปีศาจแดงจบฤดูกาลในวันอาทิตย์นี้ ด้วยการไปเยือนคริสตัลพาเลซโดยต้องการชัยชนะเพื่อรักษาตำแหน่งที่ 6 และตำแหน่งยูโรปาลีก เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้ตกไปอยู่ในยูโรปาคอนเฟอเรนซ์ลีก อีริก เทนฮาก เจ้านายคนใหม่จะอยู่ที่เซลเฮอร์สปาร์คเพื่อที่จะชมยูไนเต็ดก่อนที่จะเริ่มดำรงตำแหน่งยูไนเต็ดอย่างเป็นทางการในวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะคะอีริก เทนฮากจะไปชมแมตช์การแข่งขันคู่นี้ด้วยนะคะ ในทวิตเตอร์นะคะฟาบริซิโอ โรมาโนนะคะได้กล่าวว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะเตรียมที่จะปล่อยเอริกไบยี่และอารอน วานบาสกานะคะออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะคะขึ้นอยู่กับว่าข้อเสนอแต่ทั้งคู่มีโอกาสที่จะออกจากสโมสรตามที่คาดไว้นะคะเรามาดูรายละเอียดของข่าวนี้กันนะคะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะเตรียมปล่อยเอริกไบยี่นะคะอารอนวานบิสกานะคะออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ มีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะเปิดให้ทั้งเอริกไบยี่นะคะและอารอนวาบิสกานะคะออกจากสโมสรในช่วงซัมเมอร์นี้ ปีศาจแดงกำลังวางแผนที่จะนำเซนเตอร์แบ็กคนใหม่นะคะอย่างน้อยก็1คนเข้ามาสู่สโมสร ในตลาดที่กำลังจะมาถึงในขณะที่แบ็คขวาคนใหม่ก็อาจจะตกเป็นเป้าหมายของเอริก เทนฮากเฮดโค้ชที่จะเข้ามานะคะตามที่สำนักข่าวชาวอิตาลีนะคะได้กล่าวไว้นะคะว่าไบยี่และวาบิสกานะคะมีแนวโน้มที่จะเกินข้อตกลงที่โอลด์แทรฟฟอร์ดภายใต้ผู้จัดการทีมคนใหม่นะคะ ไบยี่นะคะได้เซ็นสัญญาฉบับใหม่กับเรดเดวิลนะคะเมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมาแต่เขาได้ปรากฏตัวเพียง 7 นัดในการแข่งขันทั้งหมด ในช่วงแคมเปญ 2021-2022 โดยเกมพรีเมียร์ลีกครั้งสุดท้ายของเขาพบกับเบอร์รี่นะคะเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะคะตอนนี้นะคะด้วยวัยอายุ 28 ปีนะคะที่อยู่กับแมนยูมาเกือบ 6 ปีแล้วนะคะแต่เขาได้เป็นตัวแทนของสโมสรเพียง 113 ครั้งนะคะเนื่องจากอาการบาดเจ็บของเขานะคะ ในขณะเดียวกันนะคะ วานบิสก้านะคะก็เข้าร่วมกับเรดเดวิลนะคะในข้อตกลง 50 ล้านปอนด์จากคริสตัลพาเลซนะคะเมื่อปี 2019 นะคะในเดือนกรกฎาคมนะคะแต่เขาลงเล่นให้กับสโมสร 126 รายการในทุกการแข่งขันนะคะ เทอมนี้นะคะนักเตะในวัย 24 ปีนะคะลงเล่นไปแล้ว 26 ครั้งนะคะแต่ส่วนใหญ่เขาต้องเล่นเป็นตัว ที่ 2 กับดิโอโกโอเรกนะคะในตำแหน่งแบ็คขวานะคะเนื่องจากราฟลังนิกเข้ามาแทนที่โอเลกุน่าโซนชานะคะในตำแหน่งเฮดโค้ชนะคะวานบาบิสก้านะคะไม่ได้ลงเล่นให้กับปีศาจแดงนับตั้งแต่พ่ายแพ้ 4-0 ที่แข่งกับลิเวอร์พูลนะคะเมื่อวันที่ 19 เมษายนและคาดว่าจะถูกมองข้ามอีกครั้งหนึ่งสำหรับพรีเมียร์ลีกในวันอาทิตย์นี้ที่พาเลซนะคะกับอดีตสโมสรของเขานะคะสกายสปอร์ตนิวรายงานว่าแมนยูนะคะต้องการให้อดีตนักเตะทีมชาติอังกฤษรุ่นอายุไม่เกิน 21 ปีออกไปอย่างถาวรแต่สโมสรก็เปิดรับปล่อยเงินกู้เช่นกันนะคะหากมีภาระผูกพันในการซื้อนะคะแฮร์รี่แม็กควายวิกเตอร์รินดอฟนะคะและราฟาเอลวารานนะคะต่างก็คาดว่าที่จะอยู่ในโอลด์แทรฟฟอร์ดต่อไปนะคะโดยที่เทนฮากนะคะคิดว่าจะเซ็นสัญญากับกองหลังเพื่อที่จะแข่งขันกับ 3 คนนี้เพื่อตำแหน่งในฤดูกาลหน้านะคะปอโทเลสของเบียร์ เลอันนะคะคาดว่าจะเป็นเป้าหมายหลัก ในขณะที่คู่ของอาเจกเจเรนทิมเบอร์นะคะและลิซันโดโรมาเนสนะคะก็เชื่อมโยงกับการย้ายไปสโมสรในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี้เช่นกันนะคะเทนฮากถูกกล่าวว่าบินไปอังกฤษก่อนการแข่งขันกับพาเลซนะคะในวันอาทิตย์นี้และหัวหน้าเฮดโค้ชคนใหม่ของสโมสรอาจอยู่ที่เซาเซอร์พาร์คนะคะเนื่องจากปีศาจแดงมองหาการแข่งขันจากเวสต์แฮมยูไนเต็ดเพื่อรักษาอันดับที่ 6 ในพรีเมียร์ลีกตารางนะคะซึ่งจะหาตำแหน่งในยูโรปา ลีกในฤดูกาลหน้านะคะ เรามาดูหัวข้อข่าวกันต่อนะคะบ็อกบ้านะคะบรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะ มีรายงานว่าบ็อกบ้านะคะมิดฟิลด์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะก่อนที่จะย้ายออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้นะคะคาถา 6 ปีของผู้ชนะการแข่งขันฟุตบอลโลกที่โอลด์แทรฟฟอร์ดคาดว่าจะสิ้นสุดลงในอีก 6 สัปดาห์เมื่อสัญญาของเขาที่ยูไนเต็ดสิ้นสุดลง เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะคะ มีการอ้างว่าเพื่อนบ้านของยูไนเต็ดกำลังโน้มน้าวให้เขาย้ายไปอยู่ด้วยนะคะ ตามรายงานของ The Times นะคะ มีข้อขัดแย้งปรากฏขึ้นนะคะ ในช่วงหนึ่ง นักเตะในวัย 29 ปีนี้ได้กล่าวว่าได้ตกลงเงื่อนไขในการเป็นตัวแทนของแชมป์พรีเมียร์ลีกตั้งแต่ปี 2022 ถึง 2023 อย่างไรก็ตามรายงานอ้างว่าบ็อกบ้านะคะ มีความคิดที่ 2 เกี่ยวกับการย้ายทีม แต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะย้ายไปต่างประเทศหากเขาออกจากยูไนเต็ดได้รับการยืนยัน ปัจจุบันยูเวนตุสนะคะ ถูกมองว่าเป็นตัวเต็งในการที่จะได้มาเจอกับป็อกบาอีกครั้ง ซึ่งมักจะพูดถึงความสำเร็จของเขาในตูรินก่อนจะกลับไปยูไนเต็ด ปารีสแซงต์แชร์แมงนะคะ และเรอัลมาดริดก็ยังคงเป็น 2 ตัวเลือกที่ สมจริงกับสำหรับเพลย์เมคเกอร์ รายนี้นะคะ เรามาดูหัวข้อข่าวต่อไปนะคะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ ได้เสนอให้ เซจินโย แดสนะคะของบาร์เซโลนานะคะ มีความสนใจนะคะในตัวเซจินโย แดสนะคะ แบ็คขวานะคะ เซจินโย แดสนะคะ เป็นนักฟุตบอลชาวอเมริกันนะคะ เชื้อสายดัตช์นะคะ เล่นในตำแหน่งแบ็คขวาให้กับบาร์เซโลนานะคะ ปัจจุบันเขาอายุ 21 ปีนะคะ ด้วยความสูงของเขา 175 เซนติเมตร น้ำหนัก 62 กิโลกรัมนะคะ แม้ว่านักเตะในวัย 21 ปีนี้จะไม่มีแผนในการที่จะย้ายออกนะคะ แต่อนาคตของเขาก็มีปัญหาเนื่องจากไม่มีเวลาลงสนามภายใต้การคุมทีมของซาบี้นะคะ ดีสเริ่มเล่นให้กับบราค่านะคะในเพียง 6 เกมในปี 2022 นะคะ โดยดานิล เอลวีนะคะ แบ็คขวามือเก๋าต้องทำการฝั่งขวาของแนวรับนะคะ ตามและเขาสามารถหาสโมสรใหม่ในฤดูร้อนนี้ โดยตัวแทนจากทีม กำลังเจรจากับผู้ที่สามารถที่จะโน้มน้าวได้นะคะ รายงานยังเสริมว่าแมนยูไนเต็ดมีโอกาสในการเซ็นสัญญากับทีมชาติสหรัฐ โดยเอริกเทนฮากนะคะกำลังพิจารณาการเพิ่มแบ็คขวาคนใหม่ในช่วงซัมเมอร์นี้ เชื่อกันว่าปีศาจแดงเปิดกว้างให้อารอน วานบิสกานะคะออกจากสโมสรไปด้วยสัญญายืมตัวเบื้องต้นนะคะ ซึ่งอาจเป็นการปูทางให้แดสนะคะมาเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดแทน แดสซึ่งย้ายจากเอเจกไปที่แคมป์นูในช่วงฤดูร้อนปี 2020 ก็ได้รับความสนใจจากเชลซี ท็อตแฮมป์ตัน ฮอตสเปอร์ และลีดยูไนเต็ดด้วยนะคะ เรามาดูหัวข้อข่าวสุดท้ายกันนะคะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเข้าใกล้วิกเตอร์ โอซิมเฮดนะคะ มีความสนใจในตัววิกเตอร์ โอซิมเฮดนะคะ กองกลางตัวหน้านาโปลีก่อนตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้นะคะ วิกเตอร์ โอซิมเฮนนะคะ วิกเตอร์ โอซิมเฮนเป็นนักฟุตบอลชาวอาชีพ ชาวไนจีเรียนะคะ เล่นให้กองหน้าให้กับสโมสรกาโซเซเรียอานาโปลีและทีมชาติไนจีเรียนะคะ เขามีอายุ 23 ปีนะคะ ปัจจุบันเนาะมีความสูง 185 เซนติเมตรนะคะ เป็นชาวไนจีเรียนะคะ นักเตะในวัย 23 ปีนะคะ รายงานนี้ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะคะ ในฤดูกาลนี้นะคะ ก่อนทำประตูให้กับทีมชาติอิตาลีนะคะ โดยยิงได้ถึง 18 ประตู กับอีก 6 แอสซิสต์จากการลงเล่น 31 นัดทุกร่วมรายการนะคะ ตามรายงานนะคะ ได้รายงานผ่านทาง The Mirror นะคะ ปีศาจแดงได้ระบุว่าทีมชาติไนจีเรียเป็นหนึ่งในเป้าหมายหลักของพวกเขาในการโจมตีในช่วงซัมเมอร์นี้ และได้ตัดสินใจที่จะติดต่อกับผู้เล่นลง ตามรายงานนะคะ โดยผ่านทางสำนักข่าว The Mirror นะคะ ปีศาจแดงได้ระบุว่าทีมชาติไนจีเรียเป็นหนึ่งในเป้าหมายของเขา พวกเขาในการโจมตีในช่วงซัมเมอร์นี้ และได้ตัดสินใจที่จะติดต่อผู้เล่นคนนี้ไว้นะคะ เพื่อที่จะให้มาเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดนะคะ โอซิมเฮดนะคะเพิ่งบอกใบ้ว่าเขาสามารถอยู่ที่นาโปลีต่อไปได้ หลังจากระบุกับผู้สื่อข่าว เขาหวังว่าจะทำงานภายใต้หัวหน้าโค้ชลูเซียโน สปาเลติอีกหลายปีนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ กองหน้ารายนี้เชื่อว่ามีความสนใจนะคะ จากโอกาสที่จะได้เล่นในพรีเมียร์ลีก โดยที่ยูไนเต็ดต้องเผชิญหน้ากับการแข่งขันจากอาร์เซนอล นิวคาสเซิลนะคะ มีความสนใจในตัวเขาเช่นกันนะคะ วิกเตอร์ โอซิมเฮนนะคะ เป็นยังไงบ้างคะกับหัวข้อข่าวในเช้าวันนี้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะ จนวินาทีนี้นะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ